สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้มีเทคนิคและก็ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ เวลาในช่วงเวลาที่ว่าฝนตกตอนช่วงนี้นะคะ หลายคนก็คงจะกังวลกันนะคะว่า กลัวหอยจะน็อกน้ำหรือเปล่า ช่วงบางวันก็ฝนตกแรงบ้าง แล้วก็หนักบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาสอนเทคนิคนะคะ วิธีการดูนะคะว่า ทำไม เ, เวลาที่ฝนตกเนี่ย เราจะมีวิธีสังเกตยังไงคะว่า หอยเราอะ เกิดอาการไม่ดีหรือเกิดอาการป่วยขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เทคนิคและวิธีสังเกตก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เวลาที่ว่าฝนตกหนักๆขึ้นมา เราไปดูที่บ่อหอยนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่า หอยกินอาหารไม่หมดค่ะ จะกินอาหารเหลือแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปกติทุกวันนะคะ ที่เราสังเกตดูถ้าตามเวลาปกติก็คือว่า หอยเขาจะกินอาหารหมดเลยค่ะ เหลือแต่น้ำเกลี้ยงๆนะคะ พื้นน้ำจะไม่มีอาหารเหลือเลยนะคะ แบบอาหารที่ว่าเป็นดอกจอกหรือว่าผักตบชวาอะไรประเภทนี้นะคะ คือเขาจะกินไม่เหลือค่ะ เพราะโดยส่วนใหญ่หอยเขาจะกินเก่งมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเวลาที่ว่าเกิดฝนตกหนักขึ้นมาเนี่ย สังเกตดูว่าอาหารจะเหลือเยอะเลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้ระบบน้ำวนนะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เวลาฝนตกว่าหอยจะน็อกน้ำค่ะ เพราะว่าระบบน้ำวนสามารถที่จะเปิดน้ำใส่ทางด้านบนได้นะคะ เปิดน้ำใหม่ใส่ได้เลย แล้วก็ยังช่วยถ่ายเทน้ำเพิ่มออกซิเจนน้ำได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ว่าใช้บ่อซีเมนต์หรือว่าบ่อกระชังที่ว่า ไม่ได้ใช้ระบบน้ำวนนะคะ เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาให้ดังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ และวิธีการแก้ปัญหาสำหรับบ่อที่ไม่ได้ใช้ระบบน้ำวนนะคะ ให้เราเปิดจุกก๊อกออกแล้วก็เปิดน้ำในบ่อทิ้งประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นน้ำที่ว่าฝนตกใส่ผสมรวมอยู่ในบ่อนั่นเองค่ะ หลังจากที่ว่าเราเปิดน้ำทิ้งออกจากบ่อประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำใหม่ใส่ลงไปด้านบนเลยนะคะ เราก็เติมน้ำลงไป ประมาณ ถึงขอบที่ว่าเราเคยเติมปกติในทุกๆวันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้นำมาแชร์นำมาสอนกันในวันนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะที่ว่าเจอฝนตกหนักๆแล้วก็เป็นกังวลใจนะคะ ว่ากลัวฝนจะทำให้หอยเกิดอาการน็อกน้ำขึ้นมา เราก็มีเทคนิคแล้วก็วิธีสังเกตหอยมาเล่าต่อกันฟังนะคะ มาเล่าให้ฟังกันเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ